ลัคนาและราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะ เปิดไพ่ เปิดไพ่เวทมนต์กระดาษกันเลยค่ะ ใช่ค่ะ พี่ครูยุถูกต้องค่ะ ต้องแอบหวาน ต้องแอบรวย <laughs> ชาวลัคนาและชาวราศีมิถุน คุณจะได้รับผลกระทบใด จากจันทรคราส ในเรือนที่ ห้า ในเรือนปุตตะบ้างคะ ศักยภาพ potential ค่ะ potential ศักยภาพ ใจบุญ charity charity บุญกุศล อำนาจแห่งบุญกำลังจะส่งผลถึงคุณแล้ว ดาวพฤหัสบดีเป็นลาภะ ดาวพระราหูอยู่ในเรือนลาภะ ส่องแสงไปกระทบทำให้เกิดจันทคราส เอาดาวการเงินของคุณไปอยู่ในเรือนปุตตะ คุณกำลังจะได้โชคใหญ่ทางการเงินหรือโภคทรัพย์ หรือได้รับสิ่งที่ทำให้คุณปลื้มปิติ อำนาจแห่งบุญจะส่งผลถึงคุณจริงๆนะคะ พระฤหัสบดีอยู่ในเรือนลาภะ แปลว่าพระฤหัสนะเอาบุญมาให้นะคะ ความสัมพันธ์ก็ดีมาก relationship ความสัมพันธ์ดีมาก มีความสุขมาก แต่ว่าคุณมีภาระบางอย่าง ตะลุมบอน ช่วงนี้ทำอะไรบ้างก็ไม่รู้นะคะ เยอะแยะ แต่ว่าทุกอย่างจะแบบคืบหน้าและประสบความสำเร็จ มีเรื่องเข้ามาให้คุณต้องจัดการเยอะแยะ วุ่นวายมากนะคะ วุ่นวายมากในช่วงนี้ เดี๋ยวก็ทำนั่น เดี๋ยวก็ทำนี่ เดี๋ยวคนนั้นให้ทำอย่างนั้น เดี๋ยวคนนี้ทำอย่างนี้ คุณก็รับมือกับทุกๆสิ่งเลยในช่วงนี้ แต่คุณค่อนข้างที่จะมีศักยภาพและทำทุกอย่างได้นะคะ ใครขอให้คุณทำอะไร ลูกขอให้คุณทำอะไร คู่ขอให้คุณทำอะไร พี่น้องขอให้คุณทำอะไร พ่อแม่ขอให้คุณทำอะไร เพื่อนฝูงขอให้คุณทำอะไร เจ้านายขอให้คุณทำอะไร คุณทำได้หมดทุกอย่างเลย คุณแล้วคุณก็แบก เป็น the แบก คุณทำให้ทุกอย่าง คุณเป็นคนที่ใจบุญมากนะคะ Charity เป็นช่วงที่คุณแบบเป็น leadership อะนะคะ แล้วก็ไม่ปฏิเสธเลย ใครจะขอความช่วยเหลือให้คุณทำอะไร ให้คุณอธิบายเรื่องอะไร ให้คุณช่วยเหลืองานเล็กน้อยเรื่องอะไร ให้คุณเอาอะไรมาให้ ให้คุณแบ่งปันอะไรที่คุณพอทำได้ คุณทำหมดเลยอะ เป็นช่วงที่คุณแบบใจดี ใจดี ใจบุญ ใจบุญ และผลบุญเก่าก็จะส่งให้คุณน่ะได้รับสิ่งดีๆด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณวุ่นวายแล้วคุณไม่ได้อะไรนะคะ คุณเป็นคนที่ทำดีแล้วได้ดีมาก ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนทำดีได้ดี และตอนนี้คุณกำลังก่อร่างสร้างอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ เช่นสร้างบ้านนะคะ ปรับปรุงบ้านใหม่ รีโนเวท ทำนั่นทำนี่ในเรื่องของงาน เตรียมการลงทุนนะคะ เตรียมการสร้างอาณาจักรของตัวเอง โอ้โห คุณจะ คุณจะวุ่นวาย แต่มันจะคืบหน้าและเป็นไปได้ด้วยดี และสำเร็จนะคะ แล้วเรื่องของความรักก็ดีมากๆเลยนะคะ Relationship ความสัมพันธ์มีเกณฑ์ได้โชค ได้ลาภมาโดยเสน่หาด้วยนะคะ มาเปิดสำรับนี้กันค่ะจันทรคราสรอบนี้จะส่งผลและอิทธิพลอย่างไรกับชาวลัคนาและราศีมิถุนคะ โอ้ คุณกำลังจะสร้างรากฐานชีวิตให้ดีขึ้น คุณกำลังจะปรับรากฐานชีวิต เปลี่ยนสถานภาพชีวิตนะคะ พฤหัสบดีอยู่ในเรือนลาภะ เขาจะปรับให้คุณกลายเป็นคนรวย กลายเป็นคนมีเงิน กลายเป็นคนที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆแบบไม่ถอยหลังแล้วนะคะ Pressure พูดผิดไหมล่ะคะเนี่ย บำรุงบำเรอความสุขตามใจตัวเอง ได้ทำอะไรตามใจตัวเอง ได้ซื้ออะไรให้ตัวเอง มีเงินเพียงพอที่จะแบบใช้ชีวิตอย่างมีความสบายใจ คุณจะหน้าตาดีขึ้นด้วย เพราะรหัสเป็นลาภะนะคะ แล้วพระจันทร์ไปอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ อย่างเงี้ยคุณจะเริ่มแบบมีโหงวเฮ้งดีขึ้นนะคะ คุณจะเป็นที่รัก sensuality จากคู่รักคู่ครอง คนโสดเตรียมมีคู่เลย เพราะว่าดาวคู่ครองไปเป็นลาภะได้ตำแหน่งราชาโชค คุณจะมีคู่ คุณจะไม่โสดนะคะ และบำรุงบำเรอความสุขให้กับตน possession โภคทรัพย์นะคะ สมบัติ finance เงินค่ะ เงินมานะคะ action และเป็นคนที่ช่วงนี้สบายใจกระตือรือร้นมากเป็นพิเศษ Solar Plexus Plexus จักรา ความมั่นใจในตัวเอง บุคลิกภาพ สติปัญญา ความทะเยอทะยาน ความแข็งแกร่งและเจตจำนง คุณจะค่อนข้างรักตัวเองมากเลยในช่วงนี้ ที่ผ่านมาชาวมิถุนบางคนก็อาจจะผ่านแบบโชคชะตาที่ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้เติมเต็มคุณค่าในตัวเองมากมายเท่ากับช่วงนี้นะคะ ถ้าหากที่ผ่านมาคุณ เคยเป็นคนที่อาจจะมองคุณค่าของตัวเองต่ำ อาจจะไม่ได้แบบ ดูแลตัวเองเท่าที่ควร อาจจะเห็นคนอื่นสำคัญกว่าตัวเองเสมอมา เป็นผู้เสียสละให้ผู้อื่นตลอดน่ะ ใจบุญน่ะนะคะ ตัวเองไว้ทีหลัง ความต้องการของตัวเองไว้ทีหลัง มักจะเอาภาระที่จะทำอะไรทำอะไรเพื่อให้คนอื่นมีความสุขในองค์รวม แล้วคุณถึงจะสบายใจ คุณถึงจะมีความสุข ต่อไปนี้ทุกอย่างจะหมุนวนกลับมาหาคุณ สิ่งที่คุณแชร์ออกไปจะหมุนวนกลับมาหาคุณ คุณจะถูกปรับพื้นฐานก้าวเข้าสู่การมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมากๆมากๆ คุณจะเริ่ม มีน้ำมีนวล ถ้าใครที่เป็นผู้ชาย คุณก็จะเริ่มเป็นคนที่ดูภูมิฐานดูดีขึ้น คุณจะมีความสุข แล้วคุณจะเริ่มรักในตัวเองมากๆเลย มั่นใจในตัวเองมากๆเลย บุคลิกภาพของคุณจะดีขึ้น เพราะแววตาของคุณมันจะแจ่มใส คุณจะมีบุคลิกของความเฉิดฉาย และรู้สึกว่าตัวเองน่ะมีดีในตัวเองนะคะ ไม่รู้สึกแบบเขินอายหรือมองว่าตัวเองแบบ อ่า ด้อยกว่าใครเขาแล้วนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกภูมิใจมากๆในตัวเอง proud นะคะ pride นะคะ คุณจะ ภูมิใจในทุกๆการกระทำที่ผ่านมานะคะ และเตรียมเสพสุขในชีวิตที่ผาสุกร่มเย็น คุณจะมีโภคทรัพย์ที่มากขึ้นเพิ่มพูนขึ้น ทุกๆการตะลุมบอล ทุกๆการเอาภาระ ทุกๆความเหนื่อยยากที่คุณลงมือทำ มันจะย้อนกลับมาเป็น ไฟแนนซ์ เป็นเงินก้อนโต เป็น asset โภคทรัพย์ เป็น treasure สมบัตินะคะ ที่คุณจะเริ่มสะสม เริ่มสะสม คุณจะเริ่มรวย คุณจะเริ่มมีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ แล้วคุณจะเริ่มแบบ ทำอะไรก็ตามคุณจะมีเสน่ห์ เป็นบุคคลที่มีเสน่ห์มากๆ ถ้าหากเป็นคนโสดก็จะมีคู่ ถ้าหากมีคู่อยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว เอฟคิดว่าคุณจะได้สิ่งดีๆจากความรัก จากคนรัก จากคู่ครอง จะได้รับความทนุถนอม การเอาใจใส่ที่เพิ่มมากขึ้น เหมือนกับว่าจะได้รับรู้ความรักแบบไร้เงื่อนไขมันเป็นยังไง มันคุณเข้าใจ และถ้าหากคุณอยู่ด้วยกันมานานแล้ว คุณกับคู่ของคุณน่ะ เหมือนกับเข้าใจทะลุปลุกโปร่งแล้วว่า unconditional love แล้วคนที่ฉันอยากดูอยู่ด้วยแท้จริงน่ะ คือเธอนี่แหละ คือเธอมาโดยตลอดนะคะ นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนามิถุน และเหมือนกับว่า ศักยภาพของคุณน่ะ เมื่อคุณได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่เจ้านายให้ เจ้านายให้ลองทำ สมมติคุณทำงานในองค์กรส่วนงาน ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ เมื่อคุณลองได้ทำนะ คุณจะเห็นเลยว่าคุณเก่งมากๆน่ะ ถ้าคุณได้ลองทำคุณจะรู้สึกว่า อุ๊ย ทำไมคุณทำได้ดีจังเลย คุณจะแอคชั่นแล้วอย่างมั่นใจ คุณจะรู้สึกว่าไหนคนอื่นเขาว่ายากนัก ทำไมพี่คนนั้น พี่คนนี้หัวหน้าถึงบอกว่าแบบยากนะ แต่ทำไมเราลองทำ เราทำสำเร็จได้อย่างง่ายดาย คุณจะได้ลองเป็นผู้นำ บางคนได้ข่าวดีในเรื่องของการงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง Lordship นะคะ แล้วคุณจะได้ลองไปทำงานที่คุณเคยคิดกลัว ว่าตัวเองจะ action ไม่ได้ ทำไม่ได้ แต่พอคุณลองรับภาระ โอ้โห มีปัญหาเข้ามา คุณจัดการได้อย่างคืบหน้า อะไรที่เคยไม่คืบหน้า อะไรที่เคยเป็นปัญหาใต้พรม ปัญหาสุมกองเอาไว้ ชาวมิถุนอาจจะได้เข้าไปแก้ปัญหาที่แบบสุมเอาไว้ แล้วกลายเป็นว่าแก้ได้อย่างยอดเยี่ยมอะนะคะ ไขคดี ไขความลับ ไขความอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นปัญหาที่หมักหมมเอาไว้ได้อย่างง่ายดายน่ะ คุณจะมีความแสดงศักยภาพนะอันเฉิดฉายนะคะ เนี่ยอำนาจอยู่ในมือคุณ บางคนก็ได้ข่าวดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจริงๆด้วยนะคะ แต่ต้องเตรียมตัวเลยนะคะ ถ้าใครไปรับตำแหน่งงานใหม่ ไปรับตำแหน่งงานใหม่ ไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือแม้แต่ประกอบธุรกิจใหม่ๆ คุณจะเจออุปสรรคเข้ามาวัดใจ เพื่อให้คุณลองทำ แล้วคุณจะรู้สึกว่า อุ๊ย ทำไมง่ายจัง เพราะว่าคุณผ่านเรื่องหนักมาแล้ว <laughs> คุณจะรู้สึกเลยว่ามันไม่ได้ยากขนาดนี้นี่ อุปสรรคที่เข้ามาตะลุมบอนเมื่อคุณจัดแจง แจกแจง แยกแยะรายละเอียด คุณเหมือนกับเป็นคนเดียว เป็นสองคนในร่างเดียวนะคะ เหมือนคุณมีมือสี่มืออย่างนั้นแหละ พอคุณได้ทำอะไรจริงๆแล้ว คุณจะรู้เลยว่าตัวเองมีความสามารถหลากหลาย แล้วจัดการอะไรได้ดีกว่าที่คิดนะคะเนี่ย ขอแค่คุณต้องมั่นใจในตัวเองแค่นั้นแหละ เงินจะมานะคะ เงินจะมา รากฐานชีวิตจะเปลี่ยนไปสู่ชีวิตที่เบิกบาน แจ่มใสสบายขึ้น ภาระอะไรที่หนักหน่วง คุณสามารถรับผิดชอบได้เลย เดี๋ยวมันจะคืบหน้าแล้วมันจะผ่อนคลายไปในภายหลัง แล้วเตรียมก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีๆนะคะ แล้วมีความสัมพันธ์ที่ดีมาก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว จะได้รับความผูกพัน ความทนุถนอม ความรักใคร่เสน่หาเพิ่มมากขึ้นนะคะ Sensuality Enjoyment นะคะ สำหรับคนที่เป็นคนโสด เตรียมเจอคู่และเป็นคู่ที่แบบดีๆเลย เป็นคู่ที่ค่อนข้างจะมีวุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะ เป็นคู่ เป็นคู่ที่แบบคุณน่ะรู้สึกเลยว่าใช่ คุณจะเจอคนที่ใช่นะคะ